สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ให้อาหารไก่แบบ ชิดใกล้ชิดหน่อยครับ ก็ให้อาหารบรรดาแม่พันธุ์หลักนะครับเนี่ยฮะ ก็ไปเก็บข้าวเหลือแถวทุ่งนามาครับ ก็เอามาให้เขานะครับ เสริมนะครับพวกได้กินข้าวพวกนี้หน้าไก่แดงมากครับ หน้าไก่แดงมาก อันนี้จะเป็นชุดแม่พันธุ์หลักนะครับ ที่เหลือโอ้สู้กันแหละ สู้กันละ ผู้กับเมีย แต่ว่าตัวผู้ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ หางขาด <laughs> นี่ตัวเมียเป็นลูกสาว มหาเวทนะครับเนี่ยก็ที่ยังเหลือนะครับ น่าจะได้ทำเป็น สายพันธุ์ต่อไปนะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็แม่พันธุ์หลักๆนะครับ ที่กล้าเข้ามากิน แม่เต็งหนึ่งขาวๆเนี่ย นะครับ แม่เนี่ยแสนกลเนี่ย นี่ครับนี่แสนกลนะครับ นี่แม่ดำเทพลีลา แต่ตัวไม่ดำนะครับ แม่ดำเทพลีลา แต่ตัวไม่ดำเพราะติดพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แม่นี้ นะครับ อันนี้ดำลำยองนะครับเนี่ย ดำลำยอง อันนี้ก็แสนกลนะครับนี่มาใกล้ๆนี้ เนี่ยแสนกล มหานครเนี่ยครับนี่ครับ แม่นี้ยิ่งแข้งมีเดือยด้วยครับ แม่นี้เดี๋ยวให้ดูแข้งมีเดือยนะครับแม่เนี่ย มีเดือย เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยเดือยยาวมากครับแม่นี้ แม่นี้ก็มีเดือยนะครับ นี่แม่เยียซิ่งเรด้าครับนี่เยียซิ่งตาดำๆนะครับ ชอบมาก เขาจะชอบกินข้าวพวกนี้มากครับ มันน่าจะอร่อยนะครับ แต่ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ลูกมหาเวทแต่มันไม่สมบูรณ์นะครับ หางขาดนะครับ ไก่หางขาด สีไปทางพ่อนะครับ แม่พันธุ์หลักบางส่วนนะครับ ที่กล้ามากินนะครับ ยังเหลืออีกบางส่วนอยู่ข้างนอกนะครับ แม่แสนกล ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ลูกชั้นหลานเนาะชั้นหลานบิ๊กกัปนะครับ ก็พอมีนะครับ ตัวเมีย ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ครับบิ๊กกัปนะครับ รับประกันแข้งดีแน่นอนนะครับ